สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ Kru Kan จะมาสอนในหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ ค่ะ เรื่องลำดับฮาร์โมนิก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มาดูบทนิยามนะคะ ลำดับฮาร์โมนิก Harmonic Sequence คือลำดับ เอ เอ็น ซึ่งมีสมบัติว่าลำดับของส่วนกลับ บี เอ็น เท่ากับ หนึ่ง ส่วน เอ เอ็น เป็นลำดับเลขคณิต เห็นไหมคะ นั้นแสดงว่าตรงนี้เราวิเคราะห์ได้ว่าอะไรคะ เราก็จะวิเคราะห์ได้ว่านะคะ เอ เอ็น เป็นลำดับฮาร์โมนิกค่ะ เอ เอ็น เป็นลำดับฮาร์โมนิกนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ บี เอ็น เนี่ยต้องเป็นอะไรคะ ลำดับเลขคณิต โดยที่ เอ เอ็น ตัวนี้มีความสัมพันธ์อ่าเป็นส่วนกลับของ บี เอ็น หรือ บี เอ็น เป็นส่วนกลับของ เอ เอ็น นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตเราจะเห็นว่าอะไรคะ หนึ่ง ผลต่างร่วมเท่ากับ บี เอ็น บวกหนึ่งลบ บี เอ็น สอง พจน์ทั่วไปนะคะของ บี เอ็น เดิมเราให้เป็น เอ เอ็น เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ตอนนี้ลำดับ เอ เอ็น เป็นฮาร์โมนิกละ ตั้งขึ้นใหม่อีกตัวหนึ่งคือ บี เอ็น นะ บี เอ็น สูตรทั่วไปก็คืออะไรคะ บี หนึ่ง บวกอะไรคะ n ลบหนึ่ง d นะคะอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ จงแสดงว่าลำดับ เอ เอ็น เท่ากับสองส่วนสามเป็นลำดับฮาร์โมนิกนะคะอ่าเราจะแสดงก็ไม่ยากนะคะ เริ่มเลยเนาะเริ่มเลยนะคะ ถ้า เอ เอ็น เป็นฮาร์โมนิกเราก็ต้องย้อนกลับไปหาลำดับ บี เอ็น ถูกไหมคะ บี เอ็น ก็ต้องเป็นลำดับอะไรคะ เลขคณิตนั่นเอง เริ่มเลยนะคะอ้าวหมึกยังไม่เป็นสีดำเลยเดี๋ยวอ่านะคะ จากบทนิยามนะ บี เอ็น เท่ากับหนึ่งส่วน เอ เอ็น นะคะ เราก็จะได้ว่า บี เอ็น นะคะ เป็นส่วนกลับหนึ่งส่วน เอ เอ็น ใช่ไหม เอ เอ็น ก็คือสองส่วนสามส่วนกลับก็คือ สาม เอ็น ส่วนสองค่ะ เนาะ ทีนี้เราก็มาดู ผลต่างร่วมถูกไหมคะ ถ้าเป็นลำดับเลขคณิต ผลต่างร่วมอะค่ะ ต้องเป็นค่าคงตัวถูกไหมอ่ะ มาดูนะคะ ผลต่างร่วม ผลต่างร่วมเขาจะได้ b n บวกหนึ่งลบ b n b n n ตัวนี้กลายเป็น n บวกหนึ่งแล้วนะคะ กลายเป็น สาม n บวกหนึ่งค่ะ ลบ สาม n ส่วนสองนะคะ อ้าว ส่วนเท่ากันเนาะ เอาข้างบนมาทำไมคะ เออ บวกลบกันได้เลยค่ะ ได้เลยคะเนี่ย สามส่วนสองไหมคะ เป็นค่าคงตัวหนึ่งค่า นั้นแสดงว่า ลำดับตัวนี้เป็นลำดับอะไรคะ เลขคณิต อ้าว นะคะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าลำดับ บี เอ็น เป็นลำดับเลขคณิตนั่นเอง อ้าว ถ้า บี เอ็น เป็นลำดับเลขคณิต แล้ว เอ เอ็น ล่ะคะ เอ เอ็น เป็นส่วนกลับถูกไหม นั่นคือ เอ เอ็น เป็นอะไรคะ เป็นส่วนกลับก็ต้องเป็นลำดับอะไรนั่นเอง ฮาร์โมนิก ถูกต้องค่ะ ตามโจทย์บอกเลย เห็นไหมคะ เราพิสูจน์เรียบร้อยนะคะ ไปต่อนะคะ ไปตัวอย่างที่สองเนาะ ในตัวอย่างที่สองบอกว่ากำหนด เอ เอ็น เป็นลำดับฮาร์โมนิก ซึ่ง เอ สอง เท่ากับหนึ่งส่วนสาม และ เอ สาม เท่ากับหนึ่งส่วนห้า จงหา เอ หนึ่ง นะคะ ลำดับฮาร์โมนิกมันมีความสัมพันธ์ว่าเป็นส่วนกลับของ บี เอ็น แล้ว บี เอ็น เป็นลำดับเลขคณิต มันมีแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสนใจคืออะไรคะ ส่วนกลับของเขาก็คืออะไรคะ บี เอ็น นั่นเอง อ่ะ มาเราเริ่มเริ่มเลยนะคะ อ้าว กำหนดค่ะ กำหนด บี เอ็น นะคะ เป็นส่วนกลับของ เอ เอ็น และ บี เอ็น เนี่ย ก็เป็นอะไรคะ ลำดับเลขคณิตค่ะ อ่า นะคะ นั้นแสดงว่า บี สอง บี สอง ของเราก็คือเศษหนึ่งส่วน เอ สอง เอ สอง คือหนึ่งส่วนสาม ส่วนกลับคือสาม และ บี สาม ของเรา บี สาม ก็คือเศษหนึ่งส่วนอะไรคะ เอ สาม เอ สาม ของเราคือตัวนี้ ก็ส่วนกลับคือห้า เพราะฉะนั้นเราจะหาอะไรคะ หา เอ หนึ่ง แล้วก็ต้องย้อนไปหาอะไรคะ หา บี หนึ่ง แต่เรารู้ว่า อ่า ถูกต้อง บี สาม กับ บี สอง ลบแล้วจะได้ค่าอะไรคะ ค่า d นะคะ เอาเรามาหาค่า d ก่อนเนาะ อืม อ่า D เท่ากับ บี สาม ลบ บี สอง ไหมคะ บี สาม เป็นห้าค่ะ บี สอง เป็นสาม ลบแล้วเหลือสอง นั้น D dog เป็นสอง หาเลยคะ หา บี หนึ่ง แต่เรารู้ว่า บี สอง เท่ากับ บี หนึ่ง บวก D นะคะ ตามสมบัติของเลขคณิตเนาะ อ้าว บี สอง คือสาม บี หนึ่ง คือไม่รู้ ไม่รู้กับค้างไว้ D dog คือ อะไรคะเนี่ย สอง เพราะฉะนั้น บี หนึ่ง คือหนึ่งนะคะ สองย้ายไปลบกับสามได้หนึ่ง พอเราได้ บี หนึ่ง เท่ากับหนึ่งแล้ว เราก็จะได้อะไรคะ อ่า ถูกต้อง เราจะได้ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เป็นส่วนกลับของ บี หนึ่ง ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอบแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ เอ หนึ่ง ของเราจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง เป็นไงคะ ตัวอย่างที่สอง ลำดับฮาร์โมนิก นักเรียนพอเริ่มจะเข้าใจแล้วเนาะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อ้าว ลองดูตัวอย่างที่สามเลยนะคะ พร้อมยังคะ ไปต่อเลยค่ะ นะคะ ในตัวอย่างที่สามบอกว่า เอ เอ็น เป็นลำดับฮาร์โมนิก ซึ่ง เอ สอง เท่ากับห้า และ เอ ห้า เท่ากับสิบส่วนสิบเจ็ด จงหา เอ สาม บวก เอ สี่ ยังไงคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆบางคนอาจจะคิดตามครูละ นั้นแสดงว่าต้องหา บี สาม กับ บี สี่ ใช่ไหมอาจารย์ ใช่ค่ะ เราจะหา บี สาม บี สี่ ก็ต้องหาเลยคะ หา อ่า บี สอง กับ บี ห้า ก่อนเนาะ ดูตามโจทย์ก่อนมา ลุยเลยนะคะ เด็กๆ อ่ะ ลุยเลยจ้า นะ ทีนี้ นะคะ ในนิยาม เขากำหนดมาว่า บี เอ็น เท่ากับหนึ่งส่วน เอ เอ็น นะคะ แล้วจะได้ ถูกไหมคะ บี เอ็น เป็นลำดับ อะไรคะ อะไรเอ่ย อ่า เลขคณิต นะคะ เป็นลำดับเลขคณิต อ่า เพราะฉะนั้นเราจะได้ละโจทย์มาให้ บี สอง ถูกไหมคะ เท่ากับหนึ่งส่วน เอ สอง เอ สอง คือห้า เพราะนั้นหนึ่งส่วน เอ สอง คือหนึ่งส่วนห้า นะคะ อ่า และ บี ห้า ของเราก็คือหนึ่งส่วน เอ ห้า นะคะ นี่ไง ส่วนกลับก็คือสิบเจ็ดส่วนสิบค่ะ เราจะย้อนหา เอ สาม เอ สี่ เราก็ต้องไปย้อนหาเลยคะ บี หนึ่ง กับ D dog ถูกไหมคะ ผลต่างร่วมมาเลยค่ะ เริ่มเลยนะ อ่า บี สอง บี สอง เท่ากับ บี หนึ่ง บวก D เนาะอ่าก็จะได้ b b สองคือหนึ่งส่วนห้า เท่ากับ b หนึ่งบวก d ครูให้เป็นสมการที่หนึ่ง นะคะ b ห้าของเราเท่ากับอะไรคะ b หนึ่งบวก สี่ d ถูกไหมคะ จะได้อะไรคะเนี่ย สิบเจ็ดส่วนสิบ เท่ากับ b หนึ่งบวก สี่ d ให้เป็นสมการที่สองนักเรียนอย่างงงตรงนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่า ในลำดับเลขคณิตเนี่ยลำดับเลขคณิตเนี่ยเราจะได้ bn เท่ากับ b หนึ่งบวกเลยคะ n ลบหนึ่ง d ค่ะ นะคะ เนาะสูตรนี้นะนักเรียนไม่ลืมนะ เอาอะไรดีอ่าเอาสองเนาะอืม เราก็นำ สมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง สิบเจ็ดส่วนสิบลบหนึ่งส่วนห้า ได้อะไรคะเนี่ย สิบเจ็ดส่วนสิบลบหนึ่งส่วนห้า ก็ได้สิบเจ็ดส่วนสิบลบสองใช่ไหมคะเอาสองคูณเนาะ สิบเจ็ดลบสองได้สิบห้าส่วนสิบอ่ะสิบห้าส่วนสิบ เท่ากับ b หนึ่งลบ b หนึ่งหมดไป สี่ d ลบ d dog เหลือ สาม d นะคะ อ่าเมื่อกี้ครูทดเลข เนาะอ่าเดี๋ยวจะไม่สวยไม่สวยนะคะ ลบทิ้งก่อนเนาะอืม อ่าดูนะคะ สามคูณย้ายมาหารถูกไหมคะ ย้ายมาหารหารเจ็ดสิบก็เป็นสามสิบ สิบห้าส่วนสามสิบก็ได้ หนึ่งส่วนสองเท่ากับ d นะคะ อ่ะต่อนะ d ได้หนึ่งส่วนสองละเราต้องหาอะไรคะ หา b หนึ่งค่ะอ้าวจาก สมการที่หนึ่ง ก็จะได้หนึ่งส่วนห้าเนาะ นะคะ หนึ่งส่วนห้าเท่ากับ b หนึ่งบวก d คือหนึ่งส่วนสองค่ะ เพราะฉะนั้น b หนึ่งของเราก็คือ หนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนสองค่ะ อ่าหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนสองได้อะไรจ๊ะ ขอไปต่อแผ่นถัดไปเลยเนาะ อ่าค่ะแผ่นใหม่อีกสักแผ่นหนึ่งไม่พอแล้วล่ะ อ่าโอเคนะคะ เมื่อกี้ครูได้เป็นอะไรคะ หนึ่งส่วนห้าเนาะ ลบเลยค่ะหนึ่งส่วนสองนะคะ ได้อะไรเนี่ย หาคอรนอถูกไหมคะหนึ่งส่วนห้า ก็ต้องคูณสองคูณสองเนาะ อ่า ลบหนึ่งส่วนสอง สอง ตัวนี้ก็ต้องคูณห้าเนาะ ได้อะไรคะเนี่ยสองส่วนสิบลบ ห้าส่วนสิบได้ลบสามส่วนสิบอ่า ได้แล้วนะคะลบสามส่วนสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการหาคือ บี สาม ถูกไหมคะ บี สาม ก็ได้ บี หนึ่ง บวกสอง d dog นะคะ บี หนึ่ง คือลบสามส่วนสิบ บวกสอง d dog ของเราหาแล้วได้หนึ่งส่วนสองถูกไหมคะ อ้าวเดี๋ยวครูขอลบ สิ่งที่ทดเลขออกไปก่อน นะคะ อ่ะ มาเลยค่ะ ได้อะไรจ๊ะเนี่ย ได้ลบสามบวกสองได้ลบหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะอ่า บี สาม มาเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นักเรียนนักเรียนนักเรียน เอ้ย มันต้องเป็นอะไรคะเนี่ยครูถึงเอ๊ะ แปลกๆมันต้องเป็นลบสามส่วนสิบเนาะถูกไหมถูกไหมหลายคนอุ้ยจานเขียนผิดจานเขียนผิดอ่ะมา ก็ได้อะไรคะเนี่ย ลบสามเนาะลบสามส่วนสิบ บวก สองส่วนสอง ครูเอาห้าไปคูณ ใช่ไหมคะก็ได้เป็นลบสามส่วนสิบ บวก สิบส่วนสิบนะคะ ก็ได้อะไรคะเนี่ยเจ็ดส่วนสิบอ่าเจ็ดส่วนสิบ มาแล้วนะคะต่อไป บี สี่ ค่ะ บี สี่ ได้ บี หนึ่ง บวกสาม d dog บี หนึ่ง คือลบสามส่วนสิบค่ะบวกสาม d dog คือหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็ได้อะไรคะเนี่ย ลบสามส่วนสิบ อันนี้ก็คือสามส่วนสอง คูณห้าเนาะ อ่าก็ได้เป็นลบสามส่วนสิบ บวกสิบห้าส่วนสิบได้สิบสองส่วนสิบนะคะสิบสองส่วนสิบคือหกส่วนห้า นะคะ เนาะไอสิ่งที่ทดเลขเมื่อกี้ อ่าไม่ work ละลบออกนะคะ มันจะเดี๋ยวมันแบบ เดี๋ยวเราจะงงอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ บี สาม คือเจ็ดส่วนสิบ บี สี่ คือหกส่วนห้า นะคะเขาต้องการอะไรคะ เอ สาม บวก เอ สี่ ถูกไหมคะอ่ะทีนี้เราก็มาแล้วนะมาเลย ต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้นะคะ เอ สาม ของเราคือ หนึ่ง ส่วน บี สาม ถูกไหมคะ เอ สาม คือ หนึ่ง ส่วน บี สาม บี สาม คือ เจ็ด ส่วน สิบ ก็ได้ สิบ ส่วน เจ็ด นะคะ และ บี สี่ ของเรา บี สี่ ของเราก็คือ หนึ่ง ส่วน อ่า บี สี่ ของเราก็คือ เนี่ย ไวอีกละ ไวอีกละ เห็นไหม ไวอีกละ อ่ะ เอ สี่ ของเราก็คือ หนึ่ง ส่วน บี สี่ เห็นไหมคะ บี สี่ คือ หก ส่วน ห้า นั้น เอ สี่ ก็คือ ห้า ส่วน หก ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้ว เอ สาม บวก เอ สี่ เอ สาม คือ สิบ ส่วน เจ็ด บวก เอ สี่ คือ ห้า ส่วน หก หาคอรนอ อะไรคะเนี่ย เจ็ด หก แล้วกันเนาะ อ่ะ สิบ คูณ หก เลย เจ็ด คูณ หก บวก ห้า คูณ เจ็ด หาร หก คูณ เจ็ด ได้อะไรคะเนี่ย หกสิบ บวก สามสิบห้า ส่วน สี่สิบสอง ได้ เก้าสิบห้า เนาะ ส่วน สี่สิบสอง ขออนุญาตเขียนยาวๆนะนักเรียน เพราะว่าเดี๋ยวครูจะสรุปตอนท้ายอะค่ะ เนาะ อ่ะ เพราะว่ากระดานเริ่มไม่พอแล้วค่ะ ดังนั้น เอ สาม บวก เอ สี่ จึงเท่ากับ เก้าสิบห้า ส่วน สี่สิบสอง นะคะ นี่คืออะไรคะ คำตอบค่ะ เป็นไงคะนักเด็กๆยากไหม ไม่ยากเนาะ หนึ่ง ในเรื่องของลำดับฮาร์โมนิกนะคะ มันจะงงนิดนึง ก็คือนักเรียนต้องหาส่วนกลับของเขา ทำให้อยู่ในรูปของลำดับเลขคณิตก่อนนะคะ พอได้ลำดับเลขคณิตเนี่ย แล้วค่อยย้อนกลับมาหาต้น ต้นทาง ใช้คำว่าต้นทางเดิมเนาะ แล้วจากนั้นเราก็เขียนคำตอบได้นะคะ เนี่ยค่ะ คือลำดับฮาร์โมนิก มันอาจจะงงนิดหน่อย แต่ครูมั่นใจว่านักเรียนทำแบบฝึกหัดเยอะๆ แล้วนักเรียนก็จะเป็นไงคะ จะเข้าใจ เพราะฉะนั้น นะคะ ยิ้มรับนะคะ ยิ้มรับ เพราะฉะนั้นทำแบบฝึกหัดเยอะๆ ถูกไหมคะ จะได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นก็เป็นไงคะ อย่าลืมทำแบบฝึกทักษะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ นะคะ อันนี้ไม่เยอะค่ะ มีแค่ ห้า ข้อเท่านั้นเองค่ะเด็กๆ ครูมั่นใจว่าเด็กๆทำได้นะคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ